โอ้โห สวัสดีครับผม วันนี้เจอกับปายว่าซ่านอีกแล้ว และพบกับผมที่สมชายคาร์เซ็นเตอร์นั่นเองนะครับผมสาขาชลบุรีนะครับผมและวันนี้นะ ผมมาแนวผู้บริหารอีกแล้วนะ หลายคนอาจจะบอกว่าเป็นคนขายลอตเตอรี่หรือเปล่า ไม่ใช่นะจ๊ะ เป็นแนวผู้บริหารนะสำหรับหัวหน้างานนะ ที่ต้องการรถหรูๆ suv ยกสูงขึ้นนิดนึงเนาะ คันนี้บอกเลยว่าเข้าใหม่อีกแล้วทุกคน คันนี้แอบเห็นว่าเลขไม่ไม่ถึง หมื่น โลนะจ๊ะ บอกเลยว่าเป็นคันนี้เลยเจ้า Toyota Cross นั่นเองนะผมเป็นตัว หนึ่งจุดแปด สปอร์ตนั่นเองนะผมเป็นตัวเริ่มต้นเลยสภาพสวยมากนางฟ้ามากที่สำคัญคันนี้เลขไมล์ไม่ถึง หมื่น โลทุกคนเอ้ยบอกเลยว่าสภาพนางฟ้าชัดๆเลยคันนี้นะ บอกเลยเพื่อไม่ให้การเสียเวลาวันนี้ปายจัดให้เลยเต็มๆนะว่าจะเป็นโปรโมชั่นดอกเบี้ยแล้วก็การ rate ผ่อนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเจอไปถ้าเกิดใครดูคลิปจบนั้นเดี๋ยวไปไว้อ่าเซลไปให้ดูเลยให้หมดจดเลยใครที่ดูของเซลไปจนจบนะครับผมนะถ้าเกิดวันนี้พูดกำกวมต้องขออภัยนะครับผมนะกำลังเติมเติมไม่ครบนะอ่ะ คันนี้เลยเป็นตัว หนึ่งจุดแปด สปอร์ตนะทุกคนเป็นตัวเริ่มต้นของคอร์สเลยนะแต่บอกเลยสีสวยมากทุกคนเป็นสีที่สวยแล้วก็หน้าตาก็ไม่ได้ขี้เหร่นะตัวนี้บอกเลยว่าไฟหน้าเป็นแบบว่าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี ให้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะและข้างล่างก็มาพร้อมกับที่ครอบไฟตัดหมอกอะไรมาให้เรียบร้อยกระจังหน้าก็ดอกดีไซน์ดูหรูๆแพงๆนิดนึงนะคันนี้บอกเลยว่าจบนะและที่สำคัญล้อแม็กตัวนี้บอกคล้ายๆ ซี เอช อาร์ ทุกคนล้อแม็กตัวนี้คล้าย ซี เอช อาร์ เป็นยางจากโรงงานเลยเป็นยาง ยี่สิบเอ็ด Bridgestone นะทุกคนตัวนี้เป็นขอบเท่าไหร่เดี๋ยวดูให้แป๊บนึง ตัวนี้เป็นล้อแม็กขอบสิบเจ็ดนะ ตัวนี้ล้อแม็กขอบสิบเจ็ดรัดด้วยยาง Bridgestone นะแล้วก็มีซุ้มล้อให้ด้วยตัวนี้ชอบแล้วก็กระจกมองข้างมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะจ๊ะแล้วก็มีแผงแผงกันสาดให้ด้วยนะติดมาจากรถเลยนะครับผมเนาะตัวนี้จะเป็นระบบ keyless ด้วยหลายคนบอกเอ้ามี keyless ทำไมไม่เห็นมีปุ่มเหมือนรุ่นเก่าๆเลยบอกเลยว่าตัวนี้เพียงแค่สัมผัสก็ล็อกรถได้แล้ว นี่อันนี้คือล็อกรถแล้วนะทุกคนกระจกจะพับเองอัตโนมัติเลยแต่ถ้าเกิดเราต้องการปลดล็อก แค่เอามือใส่เข้าไปรถก็ปลดล็อกของมันเองได้แล้วแล้วจ้าตัวนี้นะดีไซน์สวยมากๆเลยนะครับผมนะฮะ เปิดด้านหลังแต่ก็รีบเปิดด้านหลังหน่อยนะครับผมอ่ะก่อนจะเปิดด้านหลังก็ขอพอดูภายนอกนิดนึงนะไฟอ่าไฟลงไฟเลี้ยวก็ดีไซน์ไปถึงด้านข้างเลยนะครับผมนะตัวนี้มาพร้อมกับไฟเลี้ยวไฟถอยอะไรมาในตัวเลยนะผมแล้วก็มีสัญลักษณ์ Corolla Cross มาให้เลยและตัวนี้มาพร้อมกับกล้องมองหลังด้วยเดิมๆจากโรงงานนะจ๊ะเดี๋ยวเปิดท้ายให้ดู เออกว้างบอกเลยคอตัวนี้กว้างอยู่แล้วก็ตัวนี้ที่วางของเราจะสามารถแบบว่าจะเอาเก็บก็ได้หรือไม่ใช่ก็ได้ดึงออกมาใช้ง่ายมากเลยแล้วทุกคนนะตัวนี้ก็พื้นที่สัมภาระก็ใช้ได้และเบาะก็สามารถพับได้นะทุกคน นี่พับได้อยู่นะวางคงวางของนะครับผมนั้นตัวนี้คือสวยสำหรับคนในเมืองเนาะสำหรับหัวหน้างานนะแบบว่า ต้องการรถที่แบบว่าดูแบบเออดูเหมาะกับตำแหน่งงานของเรานิดนึงเนาะคันนี้บอกว่าจัดไปเลยทุกคนและคันนี้บอกเลยว่าแอบแลเห็นว่าถูกกว่าป้ายแดงเป็นแสนเลยนะครับผมนะ และพอเข้ามาเดี๋ยวขออนุญาตพาดูในข้างในนิดนึงนะทุกคน ข้างในก็บอกดีไซน์สวยมากพวงมาลัยต่างๆพวงมาลัย multifunction ตัวนี้มาพร้อมกับระบบเซตอ่าพวก อ่าเซตความเร็วเนาะ cruise control หน้าจอสัมผัสกล้องมองหลังนะดีไซน์ข้างในสวยมากนะบอกเลยว่าใครได้ไปนี่คือได้อารมณ์ผู้บริหารเรียบหรูมากๆเลยนะผมและเป็นเบาะหนังระบายความร้อนเป็นอย่างดีเลยนะจ๊ะคันนี้บอกเลยว่าไปได้ไปนี่คือคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยและที่สำคัญตัวนี้เป็นเครื่องบล็อก หนึ่งจุดแปด ด้วยเป็นตัวเครื่องบล็อก หนึ่งจุดแปด เลยได้คือ อารมณ์ว่าเหมือนได้ขับ ซี เอช อาร์ ไปในตัวแต่ได้เป็น ซี เอช อาร์ ที่ดูใหญ่ body ใหญ่ขึ้นมานะครับผมนะคันนี้นะสำหรับคนที่บอกว่า ซี เอช อาร์ แค่ตัวนี้คอสเซลปายก็แนะนำเลยใหญ่ขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะแล้วก็ยกสูงด้วยนะครับผมเนาะ และวันนี้ใครดูคลิปของเซปายจนจบเนาะก็วันนี้ให้เลยนะสำหรับหัวหน้างานนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแบบว่าพนักงานโรงงานเป็นหัวหน้าเป็นอะไรอย่างนี้เนาะเป็นผู้ระดับผู้บริหารเนาะคันนี้บอกเลยว่าเซปายแนะนำเลยนะวันนี้มีโปรโมชั่นนะดอกเบี้ยพิเศษสุดๆเลยสำหรับลูกค้าที่มีประวัติการผ่อนดีผ่อนตรงนะดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะจ๊ะและที่สำคัญนะสามารถเลือกรับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สิบสอง เดือนด้วยนะครับผมเนาะคันนี้บอกเลยว่าโปรโมชั่นนี้แน่นให้ไม่แพ้ป้ายแดงเลยไม่ไม่แพ้อ่ามอเตอร์อ่ามอเตอร์เอ็กโปเลยนะครับผมนะคำพูดก็อาจจะกำกวมนิดนึงต้องขออภัยนะครับผมนะและที่สำคัญใครที่ดูคลิปนี้จนจบนะแคปมาเลยสนใจเจ้า Toyota Cross คันนี้เปิดจองให้เลยสำหรับลูกค้าที่สนใจจริงในคลิปนี้แคปคลิปนี้มาเปิดจองเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นถูกกว่าป้ายแดงมาเยอะบอกเลยว่าไปจองป้ายแดง สาม สี่ ห้าพันนะทุกคนแต่วันนี้ซองคลิปกับเทปายเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะจ๊ะใครที่อยากได้โปรโมชั่นสิทธิพิเศษนี้ต้องรีบมาจับมาจองกับเซปายได้เลยด่วนๆนะครับผมเนาะก็ขอย้ำอีกนิดนึงนะครับผมสมชายคาร์เซ็นเตอร์ของเรามีทั้งหมด สอง สาขานะครับผมสาขาใหญ่อยู่ที่อรัญประเทศจังหวัดสระแก้วนะครับผมทางไปตลาดโรงเกลือนั่นเองเนาะหรืออีกสาขาหนึ่งอยู่ที่ชลบุรีบ้านเก่าซอยสิบสองอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีนี่เองนะครับผมเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ครบทุกช่องทางด้วยไม่ว่าจะเป็น Facebook เอ่ย Instagram เอ่ย TikTok เอ่ย Line Official เอ่ยอะไรเงี้ยก็ติดตามให้ครบช่องทางเพื่อไม่พลาดรถใหม่ๆเนาะครับผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะกดไลค์กดแชร์ให้ครบทุกช่องทางด้วยนะจ๊ะอ่ะสำหรับวันนี้ปลายวาซ่านะขออนุญาตลาตัวนะกับรถผู้บริหารคันนี้ใครที่ชอบต้องรีบมาจับมาจองนะสำหรับลูกค้าที่ดูคลิปนี้อย่าพลาดรีบจองด่วนๆเลยนะครับผมนะขออนุญาตลาตัวไปแล้วแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
บริการดี รถสวย
ในครอบครัวคันที่สองแล้วค่ะ
ต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ
ออกง่ายออกเร็วนะครับ
สภาพดีทุกคันครับ
มีคนแนะนำมาจ้ะ
มาจากกบินทร์บุรีค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์
รถไม่ดี
ที่นี่ไม่ขาย
สมชายสุดยอด
สุดยอด
สุดยอดเลยค่ะ